รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ Lady Trip วันนี้หวานมาพร้อมสายฝนอันชุ่มฉ่ำของภาคใต้กันค่ะกำลังสบายๆอยู่ที่ Wetland Camp บ้านชายเล จังหวัดพัทลุงค่ะสาวๆ วันนี้ต้องรีบพักเอาแรงกันซะหน่อยนะคะ เพราะพรุ่งนี้หวานมีนัดไปชมแสงแรกของพระอาทิตย์ยามเช้าที่คลองปากประ และชมทุ่งบัวแดงที่ทะเลน้อย จะสวยงามขนาดไหนหวานๆก็อยากรู้เหมือนกันอดใจแป๊บหนึ่งนะคะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เราจะไปเที่ยวเก๋ๆกันค่ะ ถ่ายรูปเก๋ๆ ทำบุญเก๋ๆ กินเก๋ๆ ดูงานอาร์ตเก๋ๆ ชมวิวเก๋ๆ มีความสุขแบบเก๋ๆ ไปเก๋ด้วยกันนะคะ
และนี่นะคะก็คือแสงแรกของคลองปากประค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราต้องเห็นเป็นสีส้มเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยเห็นความสวยงามบางส่วนค่ะ การนั่งเรือชมแสงแรกของพระอาทิตย์ยามเช้าที่คลองปากประ ดูจากบรรยากาศอันเงียบสงบและแสนจะสบาย หวานไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าบรรยากาศแบบนี้จะยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยอีก ความงดงามของคลองปากประยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะนั่งเรือต่อไปอีกไม่ไกลนัก หวานก็จะพบกับวิถีชีวิตแบบชาวบ้านชาวบ้านที่ยังคงหลงเหลืออยู่ค่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่เราจะเก็บเกี่ยวเขาได้อะคะ3 เดือน มาถึงที่คลองปากประนะคะ ถ้าไม่ได้มายกยอถือว่ามาไม่ถึงค่ะ ซึ่งยอเป็นเครื่องมือจับปลาชนิดหนึ่งของที่นี่นะคะ มีสรรพนามเรียกเป็นดอกอ่ะเรามาดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ พี่ยกเลยค่ะ ได้ปลาด้วย ได้ตั้ง1ตัวเนี่ย <laughs> จากบริเวณนาข้าวริมเลนะคะ เรานั่งเรือต่อกันมาอีกประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อมาที่บริเวณทะเลน้อย ดูทุ่งบัวแดงแบบนี้นะคะ พื้นที่ประมาณ 50 กว่าไร่สุดลูกหูลูกตาสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณลานนกค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูนกอีโก้งกัน ต้องเบาๆหน่อย เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหนีไปหมดนะคะ มันมากินรากของต้นกระจูด ซึ่งอันนี้เป็นกระจูดหนูคนละแบบกับที่เราเอาไปทำเสื่อ ก็เนี่ยค่ะที่เห็นมันล้มๆเนี่ยก็คือนกเขามา ดึงแล้วก็กินแต่รากข้างใต้มันค่ะ จากท้องน้ำอันสวยงามของทะเลน้อย หวานขอขึ้นไปชมวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านทะเลน้อยกันหน่อยนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรกัน
คุณน้าสมพรคะอันนี้คือกระจูดใช่ไหมคะอ๋อแล้วนี่สารอะไรอยู่อะคะ สารกระเป๋า
และนี่คือกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่ทะเลน้อยและคลองปากประนะคะ ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งต้องมากันให้ได้ค่ะแหมน่าเสียดายตอนนี้หมดเวลาของหวานๆและรายการ Lady Trip แล้ว สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการเราได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ อาทิตย์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย